ไป อันดับแรกก็สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เจอปัญหานะครับสำหรับคาส รุ่นคาสนะ7700ครับ รถตัดอ้อยท่อน ตอนนี้ก็เจอที่น้ำซับครับทุกคน ได้ทำการจมไปแล้วครับแล้วเรามาดูวิธีกันว่า เขาจะทำแบบไหนครับ จะเอารถขึ้นนะครับผม แม่อุตส่าห์หนีครับ ตรงนั้นเริ่มยุบถอยหลังมาอุตส่าห์จะออกไม่ทันครับ เป็นที่น้ำซับครับที่ตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังเก็บกู้ครับช่วยเหลือ เอียงเลยครับ สำหรับรถตัดอ้อยทีมงานโชคจันโซภา มาแล้วครับ10 ล้อ อย่าบอกนะว่าจะเอา10 ล้อดึงอ่ะ รถตัดอ้อยท่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแล้วก็หลักการครับเขาจะใช้แบบไหนวิธีไหนครับการเอารถตัดอ้อยขึ้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ อ่ะเดี๋ยวหลังจะสอบถามครับเขาจะใช้วิธีการวินครับ
โอ้สลิงจะสวมหมด
นี่ก็สลิงกันหนักกว่าแห้งแล้ว
ขั้นตอนนี้ก็ใช้สลิงนะครับเป็นการวินแต่ไม่รู้ว่าเขาวินตรงไหนนะ <laughs>
ได้น่ะ เฮ้ย บ้านนั้นก็เป็นไงเป็นไม่ดอง ว่าจะซอ อารมณ์เริ่มสู้
เขาสอดตรงไหนอ่ะ อ๋อ วินแบบนี้เลยป่ะ อ๋อก็ใช้ตัวนั้นหมุนเอาเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ไอเป็นตัวยึด10 ล้อเป็นตัวดึง
อ๋อรถไถเป็นตัวยึดให้10 ล้อดึงอ๋อ เขาจะรถไถ
รถไถก็คือต้นไม้ไง
<laughs> อ๋อรถไถก็เปรียบเหมือนต้นไม้ เขาก็วินไปให้10 ล้อช่วยดึงครับโอ้ เขาจะมีลูกหมุนนะครับลูกหมุนในนี้นะ หลักการนี้ครับเราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน วิธีการวินครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า เขา นี่เขาจะเอา10ปึ๊บ
ไม่ได้ถึงแถวมันมาน่ะ
นี่เขาจะใช้ตัวนี้ครับเป็นการวินช่วยดึง อ่ะ
นะส่งสัญญาณจ้าผู้อื่น
มันไม่ใช่วินนะเนี่ย ไปไหมไปแล้ว อู้ยกล้อ อ๋ออันนี้เขาใช้10 ล้อดึงครับไม่ใช่วิน ถ้าวินนี่เขาต้องหมุนอันนี้ด้วย เขาใช้10 ล้อช่วยดึงครับก็เหมือนว่า ให้รถไถ2 คันครับให้รถไถเป็นตัวยืนนะครับใช้รอกมาพ่วงกับรถ10 ล้อด้วยครับแล้วก็ให้รถไถยืนแล้วก็10 ล้อช่วยดึงครับ ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม แหมหลักการนี้ได้ผลครับ ผมนึกว่าจะวินนะ ถ้าวินนี่รถต้องอยู่เฉยๆขออภัยครับไม่ใช่การวิน งานนี้จะยอมแพ้หรือว่าจะสู้ต่อครับ แต่บอกเลยว่ารถ10 ล้อลงมาไม่ได้แน่นอนครับก็มีรถกระเช้านะ เป็นรถกระเช้าครับ นี่ต้องมีพกสลิงไว้แบบนี้แหละ เพื่อฉุกเฉินแบบนี้ครับ
ยูทูบ ซื้อหยัง
เอ็กดัมซิ่ง
ยังกันนะ
เอ็กดัมซิ่ง
เอ็กดัมซิ่ง
ครับผม
เดี๋ยวดิเอาไปติดตาม
ครับผม
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลงมาเลยนี่ เอาลงมานี่เลย
ลงมาที่แหละ
โอเคครับเดี๋ยวเข้าไป
ครับครับ <laughs> อ่ะ ไม่รู้ว่า จะตัดต่อหรือว่าจะพอสำนีพี่น้อง เขาบอกว่าเป็นที่น้ำซับครับที่ตรงนี้ น่าจะสู้ต่อครับ ผืนบนแข็งครับ ด้านล่างนี่มีความเสี่ยง บอกเลยว่างานนี้ต้องใช้รถกระเช้าอย่างเดียวครับท่านผู้ชม <coughs> เรามาทันการพอดีครับ มาถึงก็เห็นรถเอียงเลย โห ถือว่าเป็นช็อตเด็ดครับ นี่ก็เป็นรถกระเช้านะครับผม อู้ยางแตกตัวนั้น ดู ขนาดรถไถยังฟรีอ่ะ ไปแล้วครับ ไปดับอ้อยใส่10 ล้อ ไป คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ